ชีวิตมีรอยยิ้ม แต่ซ่อนน้ำตาไว้เสมอ รอยยิ้มที่เราสยายไปทั้งข้างนอกและข้างใน บางครั้งมันทำให้โลกสดใส แต่ในใจเรากลับรู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อไม่มีใครเห็นน้ำตาที่เราแอบซ่อนไว้ คนอื่นอาจมองว่าเรามีความสุข แต่ความจริงคือเราอาจกำลังต่อสู้กับความเจ็บปวดอยู่ได้ด้วย มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะไม่เปิดเผยทุกอย่าง ความอ่อนแอมักถูกเก็บไว้ในที่มืด เพราะกลัวการถูกตัดสินจากคนรอบข้าง การยิ้มอาจเป็นเกราะป้องกันที่เราใช้เพื่อปกปิดอารมณ์ที่แท้จริง ทั้งหมดนี้สร้างความรู้สึกโดดเดี่ยวในยามที่เราคิดว่าไม่มีใครเข้าใจเรา เวลากลางคืนอาจมีเพียงเสียงหัวใจเราเท่านั้น ที่รู้ว่าเรากำลังรู้สึกยังไง แต่จำไว้นะ ไม่ต้องอายที่จะขอความช่วยเหลือ ถึงแม้จะมีรอยยิ้ม แต่เราไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว วันที่เราเปิดใจหรือแบ่งปันความรู้สึก มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวข้ามความเจ็บปวดนั้น รอยยิ้มที่อาจจะซ่อนน้ำตาไว้ วันหนึ่งมันจะเป็นรอยยิ้มที่แท้จริง และทำให้เราเข้มแข็งขึ้น คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม บอกเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์นะ